ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิทธิสวัสดิการของพี่น้องอปพรเนี่ยตามที่รัฐเขาได้จัดให้มีอะไรกันบ้างนะครับในหนังสือฉบับนี้นะครับเป็นหนังสือที่ว179ลงวันที่29มกราคม2564เรื่องสิทธิและสวัสดิการของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรืออปพรนะครับ สำหรับสิทธิข้อแรกนะครับก็คือค่าตอบแทนนะครับในข้อที่1เนี่ยค่าตอบแทนกรณีการสั่งใช้อปพรให้ปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับ ซึ่งสามารถเบิกจ่ายได้ดังนี้นะครับ 1.1 กรณีปฏิบัติหน้าที่ไม่เกิน4ชั่วโมงเนี่ยก็ให้อปพรได้รับค่าใช้จ่ายจำนวน100บาท 1.2 นะครับการปฏิบัติหน้าที่เกิน4ชั่วโมงแต่ไม่เกิน8ชั่วโมงเนี่ยก็ให้ได้รับค่าใช้จ่ายจำนวน200บาท 1.3 กรณีปฏิบัติหน้าที่เกิน8ชั่วโมงขึ้นไปให้ได้รับค่าใช้จ่ายจำนวน300บาทนะครับ ต่อมาในข้อที่2นะครับกรณีเกิดสถานการณ์โควิด -19 นะครับและมีการสั่งใช้อปพรเนี่ยให้ปฏิบัติหน้าที่ ข้อ 2.1 นะครับกรณีปฏิบัติงานเกิน6ชั่วโมงขึ้นไปแต่ไม่เกิน12ชั่วโมงเนี่ยให้ได้รับค่าใช้จ่ายในอัตราวันละ120บาท 1.2 กรณีปฏิบัติงานเกิน12ชั่วโมงขึ้นไปให้ได้รับค่าใช้จ่ายในอัตราวันละ240บาทตรงนี้เป็นกรณีที่อปพรได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติการเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับต่อมาสิทธิประโยชน์ในข้อที่3เนี่ยเป็นสิทธิสวัสดิการในด้านอื่นๆนะครับ 3.1 เนี่ยเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพขนาดหนักนะครับ 3.2 เนี่ยเป็นเงินสงเคราะห์จากมูลนิธิอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนกรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพพิการหรือสูญเสียอวัยวะหรือแพทย์รับรักษาไว้เป็นผู้ป่วยในเกินกว่า3วันนะครับ 3.3 ในเรื่องของการจัดหาเครื่องแต่งกายชุดฝึกอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือชุดปฏิบัติการอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนรวมทั้งบัตรประจำตัวอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนวุฒิบัตรเข็มเครื่องหมายอาสาสมัครอปพรนะครับโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับ ต่อมา 3.4 เนี่ยการเบิกค่าใช้จ่ายให้กับอปพรกรณีเดินทางไปฝึกอบรมหรือมีคำสั่งให้เดินทางไปราชการนะครับ 3.5 การลดหย่อนอัตราค่าโดยสารรถไฟเป็นรายบุคคล ในอัตราร้อยละ 20 ทุกระยะทาง เพราะการเดินทางในรถนั่งชั้น 3 ธรรมดานะครับ ในช่วง 4 เดือน ระหว่างมิถุนายนถึงกันยายนของทุกปีนะครับ 3.6 การลดหย่อนค่าโดยสารรถประจำทางของบริษัทขนส่งจำกัด ในเส้นทางรถโดยสารประจำหมวดที่ 2 ระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัด และหมวด 3 ระหว่างจังหวัดลงร้อยละ 20 เฉพาะค่าโดยสารนะครับ ไม่รวมค่าธรรมเนียม 3.7 การใช้เครื่องวิทยุคมนาคมของทางราชการในการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษร โดยใช้คลื่นความถี่ของทางราชการ 162.8 เมกะเฮิรตซ์ในภารกิจของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน 3.8 สิทธิในการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ โดยอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน สามารถนำส่งเรื่องการขอเสนอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อดำเนินการให้ได้นะครับ และนี่ก็คือในเรื่องของสิทธิและสวัสดิการของอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน หรืออปพรนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมสามารถสืบค้นข้อมูลมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เป็นหนังสือของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่ว179 ลงวันที่ 29 มกราคม 2564 นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ